เฮ้ยรถเป็นอะไร
เป็นไรอะพี่
เป็นไรวะรถฮะ
ไอ้รถไม่เป็นอะไรหรอกแต่กางเกงพี่กำลังจะเป็น
อ้าวเฮ้ย
แล้วก็เสียเลยแถวนี้ก็ผีดุจะตาย
ประจำเลยรถต้องมาเสียอยู่ที่สพต.โพแก้วอีกแล้ว
มันเป็นอะไรล่ะพี่รถพี่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนลองสตาร์ทดูทีก่อน
พี่
จง รถสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้ L2T ล่ะ
เฮ้ย
พี่รีบซ่อมเลยเนี่ยแถวเนี้ยผีดุจะตายแต่ผมพอเป็นมั่ง เรื่องเครื่องยนต์พี่ถอยนิดนึงสัก
เฮ้ยดูสิ
ลองสตาร์ทใหม่สิ เห็นไหม
เป็นเพราะกระจกไม่หันเข้าหากันนี่หว่า
ต้องอย่างนี้ เดี๋ยวลองหันเข้านะ เห็นไหม
นั่น มึงคิดว่ากูโง่ ฮะไอ้บ้า
แหมพี่ก็ช่วยผมด้วยเมื่อกี้พี่ก็กดตัวนี้ดับ พี่
อะไร
พี่
เฮ้ย คนจะดูรถมันไปติดอยู่เนี่ยมึงเป็นของมึงวะกูกลัวแล้วไม่เข้าท่าเลยเนี่ย
เจอแวว ผีหัวขาด พี่เข้าไปดูสิ อุ้ย
กลัวไม่เข้าเรื่อง กลัวไม่เข้าเรื่องมันอยู่ที่จิตอยู่ที่จิตเนี่ย เฮ้ย
เกลียดกางเกงมันมากเลย
นั่น ไอ้โด คนเมาคนเมา ไอ้โด
นี่ โอ้ยบ้า
อะไร
มากลัวอะไรคนเมาให้กลัวผี
เคยเจอแล้วคนเมาเคยอ้วกใส่หน้าพี่มาแล้ว
พี่อะไรอะพี่
โอ้ย
กินเหล้าสุภาพป่ะพี่
ฮะ
กินเหล้าสุภาพป่ะ
กิน
อะไรนะ
เหล้าสุภาพ
เหล้าจ๋า
แล้ว เหล้าจ๋า เฮ้ยเข้าไปในนู่น ไอ้นี่เมาเหมือนจริงเลย พี่ มา ควันขึ้น หรือว่าผี
น้ำมันก็ไม่หมดนี่หว่า น้ำมันไม่หมดมันเป็นอะไรวะ หรือว่าหัวเทียนบอดวะ ใครวะเนี่ย
ลุงยังไม่ตาย
อ้าว ลุงเป็นไร
ไม่สบาย
ลุงชื่ออะไรเนี่ย
ลุงคงลูก
นามสกุลอะไรอ่ะ
ลุงคงไม่รอด
นัดกันโทรนัดกัน
เฮ้ย ถ้าเล่นอย่างเงี้ยกูก็ตายเลย
พี่ไม่ว่างอ่ะพี่ไปกำกับหนังผมเลยโทรนัดมุกไปซ้อมกันที่บ้าน
อ๋อ
พอจะมียาไหมลูก
ยาอะไรอ่ะ
เอา
ยาจะกินเนี่ยลุงรู้สึกว่าเพลียเพลีย
แล้วลุงเพลียเพลียแล้วอาการลุงเป็นไงอ่ะ
อาการตอแต่
ก็บอกเพจดีมันเล่นเอามาเล่นหมดเลย หาของตัวเองมาเล่นสิ
เอาก็นี่อาการของลุงนะลุงจะไปหาหมอก็ไม่ได้ลูกเอ้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
คุณแม่ขอร้อง
หมดเลย
เนี่ยคิดมาเองเลยเนี่ย
แล้วเอาของน้องสายมาเล่นด้วย
เอามาใหม่อ่ะ
ฮะ อะไรนะ
เอามาใหม่มา
โอ้เอาไอ้สายยันมาเล่นอีกแล้ว พวกนี้ชอบจำมุกคนอื่นมาเล่นต้องเอาคิดสดๆเลย
เหรอ
ไปเอ๊ะมันเป็นอะไรนะ
เฮ้ย
อะไร
แล้วจะบอกชูศรี
อ้าว
เอาท่าเต้นชูศรีมา
นี่ยัง
ถ้าจะไปก็อย่าช้าไปกัน
เฮ้ย โอ้โหเอาของไอ้หนูมาเล่นอีกแล้ว พอแล้วพอแล้วอย่าเล่นอย่าเล่น
ไม่เอานะ
เงียบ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 มีขโมย
แล้วจะวิ่งหนีลุงอะคิดว่าลุงเป็นผีเหรอ
ก็ใช่ดิไอ้นี่มันคนกลัวผีอยู่แล้ว
ผีเนี่ย
คนเราอะนะง่ายๆถ้าจะรู้ว่าผีหรือคนเราจับตัวลูกถ้าตัวเย็นอะผี
เหรอลุง
นี่จับดู
อ้าวนี่ลุงตัวอุ่นเนี่ย
เห็นไหมอุ่น อุ่นอุ่น นี่ก็อุ่น
อุ่น
คนหมดเลย
คน
อ้าวถอยลูกถอยแล้ว
เฮ้ย
มันตายนานแล้วลูกตัวนี่เย็นเจี๊ยบเลยลูกเอ้ย
ไอ้บ้า
มันเป็นเหล็ก
เหล็กมันก็ต้องเย็นนะนี่นี่ไปลงไปเดี๋ยวผมจะพาไป
สตาร์ท ไปไงตำรวจห้ามซ้อนสาม
เอ้าทำไมห้ามซ้อมสามวะ
เราก็แค่ซ้อนสองพอลูกเอ้ย
เอาสองได้ยังไงอะเบาะมันมีแค่นี้เองตูดหนูก็นั่งไปหมดแล้ว
นั่งได้ลูกนั่งได้
เอาลุงพูดสงสารลุงเขาเดี๋ยวไอ้จงเดี๋ยวพี่ขับเอง เดี๋ยวขับเองนะขับเองขึ้นเลยขึ้นเลยลุง
อย่าให้ฮะ
ลุง สตาร์ทให้ผมหน่อยลุง สตาร์ท
ตรงไหนเล่า
ลุงงั้นลุงไม่ตั้งละแต่ผมสตาร์ทเอง
เออ
ผมสตาร์ทเอง
ถ้ามันลำบากมากก็อย่าไป
ไป ขึ้นเลยลุง
ไปลูกเอ้ยค่อยๆไปลูก
พี่ เอ้าเฮ้ย ลุง
อะไรวะ
ลุง เฮ้ยไอ้น้อง ว่าเราติดคุกแน่นอนเลย ลุงตกรถนะเมื่อกี้เนี่ย
มึงกล้าสาบานว่ามึงไม่เห็นลุง
ลุงลงมา
ลงลูกลง
เออ
โอ้ย
รถคงไปไม่ไหวแล้วมั้งลุงไปหาหมอไม่ไหวแล้วอ้าวเฮ้ย
นี่อะไรโรงแรม
โรงแรมนี่วะโรงแรมเปิดเปล่าวะ
ถ้าเปิดมันก็ต้องเปิดประตูอะไรนี่มันปิดอยู่
เคยไปเที่ยวห้าง
โรงแรมไม่ใช่ห้างลูกเอ้ย
เล่นได้เนี่ย
เล่นได้
ขออันหนึ่งนะ
อ่ะ
เอาแบบห้างใช่ไหม
แบบห้าง
เอาแบบห้างเลยนะเอาแบบห้างนะเอาแบบห้างเลยนะ ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปเชียงใหม่ อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยเล่นสดๆเลย
เล่นสดๆเลย
สดๆเลยไม่มีนัดกันเลย
เออดี
อ้าว
ไอ้นี่นะ
โอ้ขอบใจมากลุง
ก็ลุงไม่รู้เลย
เป็นไรเนี่ย
โอ้โหนี่
เป็นไรอ่ะ
ไฟช็อต นี่โอ้โหนี่ลุงช่วยถูกวิธีเนี่ย
ไฟช็อตทำไมต้องโดดถีบด้วยเหรอ
ต้องถีบ
นี่รู้ใช่ไหมลูก
ถ้าไม่ถีบก็ต้องเอาผ้าหรือเอาไม้ไผ่หรือเอาไม้แห้งๆมากระทุ้ง
นี่มันหาผ้าไม่ทันนี่ถ้า
โอ้ลุงนี่เก่งมาก
โอ้ยลุงขอบคุณมากเลยลุง
มาสองคนไม่เป็นไรลูกเอ้ย
เก่งมากเลยลุงอ่ะ
นี่ลุงโอ้ยลุงรู้หลักเลยเนี่ย
แล้วเวลาฝนตกเลยจะกงกดอะไรจะต้องดูว่ามันเปียกหรือเปล่าลูก
นี่นะนี่
เก่งมากเลยลุงเนี่ย
เป็นวิทยาทานเลยเนี่ย ลุงกดยัง
ลุงยังไม่ได้กดเลยลูกเอ้ย
นี่ผมกลัวลุงกดเลยผมกลัวลุงกดเลยดิ
กลัวลุงกดแต่กลัวมึงถีบ
ไม่ถีบแล้วเมื่อกี้เขาถีบไปแล้ว
ช็อตแล้วไม่ช็อตแล้ว
เฮ้ยควันอะไร
มีใครอยู่ไหมเนี่ย
เอ๊ะ ไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ ไม่ไปไหนกันหรอก รู้แล้วว่าประตูปิดอยู่จะลองกดดู
ผีเหรอ
ผี ผีปะเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยผี
โอ้ยพี่ตีผีตายเลย
บ้าไงเนี่ย นี่ไม่ใช่ผี
อะไรอ่ะ
ลุงนี่มากับเราไง
เนี่ยเป็นผี เฮ้ยมึงยืนไกลๆกันหน่อย
ทำไม
เหมือนสี่แยกไฟแดง มาทั้งเขียวทั้งเหลืองทั้งแดงเลย อุ้ยตายเงี้ยเลยตายโหงด้วยเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
ถ้าไม่ใช่ผีถ้าเป็นคนตายโหงเลยเนี่ย
ทำไมรู้ว่าตายโหง
โอ้ โห โห
เดี๋ยว ไอเนี่ยตายหง
อ่ะ
แล้วถ้าเกิดตายท้องกลมอ่ะ
โห
เฮ้ย
โห
ตายแล้ว
ตายแล้วแล้วพวกเองสองคนฆ่าเขาด้วย
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
น่ากลัว
เฮ้ย ได้ ไว้ที่หลัง
เฮ้ย นี่นะเว้ย ที่ตรงนี้นะ
โรงแรมพี่
มันจาคีรีแกรน
ผีดุอ่ะ ไอ้นี่มันช่วยอะไรได้เนี่ย มันช่วยอะไรได้ไหม
เขาเรียกว่า acting การแสดง เฮ้ย
หนูทำงานที่นี่พี่แต่ที่นี่เขาบอกข่าวลือผีดุมากเลย
เมื่อ20 ปีก่อนเนี่ย มีผู้หญิงไหม
มี
ชัดเลยนี่พี่ชายเคยเล่าให้ฟังเว้ยจงเว้ย
อุ้ยพี่รู้เหรอ
เออผัวหนีไปไปติดเมียน้อยแล้วมาผูกคอตาย
โอ้จริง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 ได้ยินข่าวมาพี่
แล้ววิญญาณวนเวียนอยู่ในโรงแรม
อุ้ย
ผีเหรอ
โอ้ยเนี่ย คนที่พักโรงแรมอ่ะโดนหลอกทุกคนเลย
พอแล้วพอ
ตอนแรก
กลัวเหรอ
กลัว
ไม่เชื่อเว้ย
พอแล้ว
พี่ชายเว้ยพี่ชาย
พอแล้วพี่คนเขากลัว
อย่าหนีนะ
มึงอู้บอกเฮ้ยมาบีบคอบีบ
โอ้ย
จง นี่เลย มาเล่ามั่ง
พี่คนนี้ก็รู้เหรอพี่ประวัติที่นี่
แม่ก็อย่างที่พี่เล่าให้ฟังนั่นแหละ
นั่นหนกก็พี่เราเหมือนกันแหละ
เราเถอะ
พี่รู้ประวัติที่นี่เดี๋ยวหนูมาทำงานดู
หลายร้อยปีแล้วอันนี้ตำนานที่เขาเล่ากันมาผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล่ามานะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีเต่ากับกระต่ายนะมาพักอยู่โรงแรมนี้
เหรอ
และเต่าตัวนี้พูดได้ เป็นเพื่อนซี้กับกระต่าย
อ้าวเหรอ
กระต่ายถามเต่าเอ๊ะวันนี้จะนอนที่นี่ไหมกระต่ายบอกเอ้างั้นเราก็ต้องนอนที่นี่สิอันนี้โบราณเขาเล่านะ
โบราณเขาเล่าอะดิ ทำไมเต่ากระต่ายพูดได้ด้วย
เพราะ เต่าไม่กินผักบุ้งด้วย
มาพักโรงแรม
เต่ากินข้าวผัดเมกัน
มึงไม่เล่าเรื่องสยองสยอง มึงไปเล่าเรื่องตลกมึงขำมึงก็ขำไปเนี่ยมึงเล่าเรื่องตลกนี่มึงเข้าไปก่อนนั่นนี่ นี่นะ ที่ตรงนี้ มันเป็นเฮ้ย ที่ตรงนี้มันเป็นป่าดงดิบ
ป่าดงดิบไม่สุกเลยเหรอ
โอ้ใช่ เสือสมิงเว้ยเสือสมิงปั๊บปู่ผมเห็นปู่เห็นมองจ้องเลยจ้องเสือสมิงเสือสมิงมันก็จ้องจ้องจ้องเฮ้ยได้ผลไหม
ถ้าจ้องแล้วมันหยุดไหม
จ้องหยุดเลยเสือสมิงหยุดเลย
เฮ้ยดีไหม
ปู่จ้องเลย
ตาต้องตาพี่
จ่าต้องตา แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
เสือสมิงวิ่งเลย
ตาปู่กูหายไป เสือสมิงมันชอบกินตา ตอนนี้ปู่กูตาบอดสองข้างนะ
เฮ้ย
เสือสมิงมันกินแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่
แล้วจะไปเอาใครมาช่วยเราเนี่ย
น้องของปู่แต่มีศักดิ์เป็นปู่
โอ้ญาติมึงเยอะนะ
เดี๋ยวเอามาปราบผีพวกนี้เอามาปราบผีเลย
เอามาปราบผีที่โรงแรม
อุ้ยหนูไปด้วยพี่
อะไรนะ
ไปด้วย
ทำไมอะ
อุ้ยหนูกลัวดูเลยคนเดียวหนูกลัว
ไปด้วยกันจะอยู่ได้ไงอะ
ไปหาปู่ไปหาปู่
ผีดิ
มาแล้วกลัวแล้วลูกกลัวแล้ว โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย ใจคอพวกมึงอาจจะดูกันอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย ทำอะไรมั่งสิ
อ๋อได้
โอ้ได้
เดี๋ยว
3 3 3 2 3
เดี๋ยว
อะไร
มึงเล่นเท่าไหร่เนี่ย
เอาให้ทำไงเนี่ย
ปูนี่ปูไง
เราจะให้ทำยังไงเนี่ย
ห้ามมาห้ามหน่อยลูก
อ๋อให้ห้ามอ่ะ
อ๋อห้ามทำปู่ทำไมวะเนี่ย
อย่าให้เปิดอีกนะอย่าเปิดอีกนะไอ้บ้านหมอผีอะไรเนี่ยอย่าเปิดอีกนะ
เอาทำไมน้อง
ครับ หลอกลวงนี่หลอกลวงประชาชน
อ๋อนี่ไม่ใช่เสือจริงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
เอาแล้วพี่มาทำอะไรแถวนี้พี่อยู่ไหนครับพี่
จริงผมอยู่ศรีราชา
ศรีราชาอ๋อ
นี่นามบัตรผมครับ
ตามบัตร
ตัวที่ห้าตัวที่ห้าพี่
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้า
ของเรนมัดคือตัวที่ห้า
ครับผม
เอ๊ะคุณโกหกผมเปล่า
จริงๆจริง
มันมีกี่ตัวครับเนี่ย
มี11ตัวครับพี่
เฮ้ย คุณนี่มาโกหกผมเปล่าเขาบอกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นี่11ตัวมันอยู่กันได้ไงคุณ
11ตัวอยู่ด้วยกันได้แต่พี่กับผมอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวว่างโทรไป
กู
เอาอะไรลูกเอ้ย
คืองี้นะ สองคนเนี่ยที่โรงแรมนะผีดุเลยอยากหาอะไรให้ปู่ไปป้องกันตัวหน่อย
ให้ปู่ช่วยหน่อย
นี่แสดงว่าผีตามรังควานอ้าวตะกรุดลูกเอ้ย เข้าปากลูก
นี่ปู่ เอาอะไรที่มันมาเอาถึงมือเลยเอาเข้าปากก่อนนี่ เอาเข้าปากได้ไง
เอาให้ถึงมือก็เลย
ตะกรุดได้ปลุกเสกยังคะ
ปลุกแล้วแต่มันไม่ยอมตื่นลูกเอ้ย เอากุมารทองไปแล้วกันลูกเอ้ย
แล้วช่วยอะไรได้อ่ะ
อ้าวกุมารทองเนี่ยจะดูแลแทนเรามีผีมีสางเนี่ยกุมารทองก็จะมาบอกมากล่าวก่อน
โอ้กุมารทองยุคไหนเนี่ยใส่รีวายด้วย
จะเชื่อหรือไม่เชื่อดูกุมารทองลูกเอ้ย
มันทำอะไรได้อะ
อ้าว
ไอเล่นตุ๊กตาวะ ขออนุญาตยัง
เอา เห็นวาง
เฮ้ยนี่คือไข่หลอกลวงเลยเนี่ยข้าวไข่หลอกลวงเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงวะเนี่ยปู่เนี่ย
เอ้ยไปเล่นลูกอันนี้น้ำกรดนะลูกเอ้ย น้ำกรดจริงๆเห็นไหมลูก
โอ้ย
เห็นไหม อันนี้มัน
กินนี่
เฮ้ยน้ำ
ลองสิ
เฮ้ยน้ำกรดนะเนี่ยเฮ้ยลองของเนี่ย
มือ
เอามือมาดิ
ลาบเลยลูก
เฮ้ย
ร้อนลูกแต่ว่า
ไม่เป็นไรอ่ะเนี่ย
อ่ะเห็นไหมล่ะของจริงลูกเอ้ย
เฮ้ย
เป็นไงลูก เห็นไหม
ลองของเนี่ยนี่ลองของเนี่ยนี่โดนเนี่ยโดนแล้วเนี่ยลองของเนี่ย
กลิ่นเปรี้ยวออกไหมลูก
นี่โกหกนี่ใส่อีโนย ใช่ไหมเนี่ย
ทำไมหยาบคายอย่างนั้นลูกเอ้ย
หยาบคายอะไร
คุณโน
หลอกลวงประชาชนเนี่ย แก๊งเดียวกันเปล่า ล็อกตัว
เอาละสิครับคุณผู้ชม คุณเท่งถูกจับได้ว่าเป็นแก๊งต้มตุ๋นครับ
ล็อกอะไรเนี่ย
จับล็อก
อย่างนี้ก็ต้องมีการลงโทษกันตามธรรมเนียม
ปิดตามันไว้
โอ้ยไม่ต้องปิดแล้วขอเห็นเถอะ
ไปดูกันสิว่าจะมีการลงโทษอย่างไร
ขอเห็นหน่อย พี่ขอเห็นดีกว่าหน่อยเดี๋ยว
นี่มีการปิดตาด้วยครับ
ขอดูหน่อยได้ไหม
แค่นี้ก็วิ่งกระเจิงแล้วครับแม่เห็นได้ชัดว่ากลัวจนหน้าเสียเลยคุณเท่ง
เหมือนจริง
ปรบมือด้วยครับ โอ้นี่เจอจริงๆน่ากลัวเนี่ย
เหมือนนะเหมือน
ไม่ต้องปิดตาหรอกโอ้